ครับสำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ คือองค์ประกอบของหลักสูตรครับ องค์ประกอบของหลักสูตรได้มีผู้ให้ความหมายไว้หลายคนดังนี้ครับ เช่น คุณแก้วตาคณวันได้กล่าวถึงองค์ประกอบของหลักสูตรไว้ว่า หลักสูตรมีองค์ประกอบสำคัญด้วยกันสี่ส่วน คือ หนึ่ง วัตถุประสงค์ สอง สาระความรู้และประสบการณ์ สาม กิจกรรมการเรียนการสอนและสื่อ สี่ วิธีการวัดและประเมินผลการเรียน คุณธำรงบัวศรีกล่าวไว้ว่าหลักสูตรมีองค์ประกอบที่สำคัญและขาดไม่ได้อย่างน้อยหกประการได้แก่ หนึ่ง จุดมุ่งหมายของหลักสูตร สอง จุดประสงค์ของการเรียนการสอน สาม เนื้อหาสาระและประสบการณ์ สี่ ยุทธศาสตร์การเรียนการสอน ห้า วัสดุอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอน หก การประเมินผล จากที่กล่าวมานะครับ สามารถสรุปองค์ประกอบของหลักสูตรได้ด้วย คือ ความมุ่งหมาย ความมุ่งหมายเปรียบเสมือนการกำหนดทิศทางของการจัดการเรียนการสอน มุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาไปในลักษณะต่างๆที่พึงประสงค์ แต่ต้องคำนึงถึงพื้นฐานของสังคมและผู้เรียน กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดองค์ประกอบของหลักสูตรเป็นสองลักษณะคือ หนึ่ง หลักการของหลักสูตร หมายถึงแนวทางหรือทิศทางในการจัดการศึกษา ซึ่งผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการจัดการศึกษาในระดับนั้น จะได้ยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ สอง จุดหมายของหลักสูตร หมายถึงพฤติกรรมต่างๆ หรือคุณสมบัติต่างๆ ที่ต้องการให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน เมื่อผ่านกระบวนการต่างๆ ตามที่ได้กำหนดไว้ในหลักสูตรนั้นแล้ว เนื้อหาวิชาเป็นสาระสำคัญที่กำหนดไว้ในหลักสูตร เนื้อหาสาระที่กำหนดไว้จะต้องมีความสมบูรณ์ ต้องผนวกความรู้ ประสบการณ์ ค่านิยม ความคิด ทัศนคติเข้าด้วยกัน เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนา ทั้งในด้านความรู้ ทัศนคติ และพฤติกรรมต่างๆ อันพึงประสงค์ การนำหลักสูตรไปใช้ การนำหลักสูตรไปใช้ นับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เพราะเป็นกิจกรรมที่จะแปลงหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติกิจกรรม คือกิจกรรมการเรียนการสอน อาจกล่าวได้ว่าการสอนเป็นหัวใจของการนำหลักสูตรไปใช้ก็ว่าได้ ดังนั้นครูผู้สอนจึงมีบทบาทสำคัญ หากครูสามารถนำไปปฏิบัติและดำเนินการจัดการเรียนการรู้ได้เป็นอย่างดีแล้ว ย่อมทำให้หลักสูตรนั้นเกิดสัมฤทธิ์ผล การกำหนดวิธีการที่จะนำผู้เรียนไปสู่ความมุ่งหมายของหลักสูตรได้นั้น จะประกอบด้วย สามจุดหนึ่ง วิธีการจัดการเรียนรู้จะเน้นยึดครูเป็นสำคัญ หรือยึดผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น ขึ้นอยู่กับปรัชญาการศึกษาหรือแนวความคิด และจุดมุ่งหมายของหลักสูตรนั้นๆเป็นสำคัญ สำหรับการจัดการเรียนรู้ในปัจจุบัน เน้นยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือเน้นการสอนคนมากกว่าการสอนหนังสือ ให้ผู้เรียนเป็นผู้แสดง ส่วนครูเป็นผู้กำกับการแสดง คอยชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ ค้นหาความรู้ สรุป และตัดสินใจได้ด้วยตนเอง สอนไปสอนสอนไปด้วยและควบคู่ไปกับการใช้ทฤษฎี ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เน้นการทำงานกลุ่มและการทำโครงงานเป็นต้น สามจุดสอง วัสดุอุปกรณ์หลักสูตร หมายถึงวัสดุ เอกสาร รวมทั้งสื่อการเรียนการสอนต่างๆ เพื่อช่วยให้ครูใช้หลักสูตรได้โดยง่าย สะดวก และมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ สามจุดสองจุดหนึ่ง วัสดุประกอบหลักสูตรสำหรับครู เช่น แผนการจัดการเรียนรู้ คู่มือครู คู่มือการจัดหลักสูตร คู่มือการประเมินผล คู่มือการแนะแนว คู่มือการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เป็นต้น สามจุดสองจุดสอง วัสดุประกอบหลักสูตรสำหรับนักเรียน เช่น หนังสือเรียน หนังสือแบบฝึกหัด บัตรงาน หนังสืออ่านเพิ่มเติม และแบบคัดลายมือต่างๆ เป็นต้น สามจุดสาม การประเมินผล เป็นองค์ประกอบที่ชี้ให้เห็นว่าการนำหลักสูตรแปลงไปสู่การปฏิบัตินั้น สามารถบรรลุตามจุดมุ่งหมายหรือไม่ หลักสูตรเกิดสัมฤทธิ์ผลมากน้อยเพียงใด ข้อมูลจากการประเมินผลนี้จะเป็นแนวทางไปสู่การปรับปรุงและแก้ไขพัฒนาหลักสูตรต่อไปครับ